นี่ครับ ออกเป็นที่เรียบร้อย KF สามหนึ่ง ลูกแดงดีครับ ขนาดทับ งัวไทยกลางนะครับ ถือว่าน้ำเชื้อได้มาตรฐาน แข็งแรงดีครับ กินนม แล้วเป็นที่เรียบร้อย
ฉันไม่เอา มีดมานำแม่สิให้ตัดนี่แล้วก็เอาอัน
โหเดี๋ยวมันก็เลียเลียแล้วมันก็กัด ตามสัญชาตญาณของงัว ปล่อยให้ธรรมชาติมันเฮ็ด
มันเป็นตัวแม่แล้วเออ อีนั่นจะได้ตัวแม่จ้ะ
อืม
อืมเอาตัว
ตัวนี้เป็นวัวแบงกัสนะครับ วัวสายเนื้อ เบิ่งแล้วครับ เนื้อหนังดี เนื้อเยอะ ไม่สูงแต่เนื้อเยอะ ครับ อายุปีหนึ่งแล้วครับวัวตัวนี้
ซ้ำเถื่อ
อืม แข็งแล้ว มื้ออื่นเดี๋ยวมันก็แล่นนำก้นกัน
อ๋อคันบักหลาบ่มาแม่ก็หนหวยคือกันแล้ว ใช่บุ
ถือว่าออกยากอยู่
บ่ยากมันหัวตั้งแต่ออกเนาะ
บ่ คันแม่นบ่ดึงช่วย
อืม มันบ่ได้ยากดอกเพราะว่ามันหัวตั้งแต่สิมานั่น มันก็ต้องเบ่ง
มันงัวน้อยกับงัวใหญ่เนาะ
มันบ่ทันได้เบ่งเราก็ดึงไว้
บ่
ของผู้อื่นนี่ว้าย บักเป็นชั่วโมงหนหน้าหนหลังอันนี้เราบ่พอครึ่งชั่วโมง เราบ่พอครึ่งชั่วโมงภาษาได้อัน
งัวสิแข็งได้แบบนี้ก็คือ ตอนที่มันตั้งท้อง ให้มันกินเกลือแร่
อืม
ให้แม่มันเลียเกลือแร่
ขาดแล้ว
อืม มันสิเฮ็ดให้ลูกออกมาแล้วแข็งแรงแข็งไว
เด้อรูปหล่อแต่ว่า
นี่ ออกมาบ่พอชั่วโมง
พอชั่วโมงหนึ่งเด้ภาษาว่าอัน
ยี่สิบนาทีนี่
บ่พอว่าแม่นบ่พอยี่สิบนาทีก็
สามารถลุกย่างได้ละ
ได้กินนม
อืม
ได้กินนมมัน หากินนมตั้งแต่บ่ทันได้เงยคอขึ้นบัดนี้
อืม อืม
<laughs> จับสู้ไปหากินตั้งแต่นมมัน มาแต่เช้าตั้งแต่พัดออก หาหม้องนอนไสบัดนี้เอ้า
แม่น เค เอฟ สามหนึ่ง บ่ หน้าคือเป็นจั่งซี้
แม่น
หน้ามันเหมือนปีศาจแดง
นั่นล่ะ
เด้
จาดแดงเลยเป็นจั่งซั้น แต่เบิ่งคิ้วมันเปียกมัน มันน่าเหี้ยนซะบักอันเคเอฟ วรวุฒิเอาอ้วน นี่อีนี่ยังติดอันนั่นอีนั่นติดว่าอัน เอา ในเกมเอามา ว่ามันมันเห็นเขาขึ้นมันขึ้นนะโค้มเขาก็เอามาทับซื่อๆน่ะเสียเงินถิ่มซื่อได้น่ะ
อืม
พัน
นี่นี่น้ำอยู่นี่
ในเกมเอาน้ำหกร้อย ตะกี้ห้าร้อยบัดนี้ แน่นอน
อืม ทับงัวก็แพงสมัยนี้
โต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 
ไปไปหาแม่เจ้า
ทางนั้นเปียกบ่พุ่น
บ่
บ่ให้มันไปพุ่นดอกเพราะว่าทางพุ่นมันนั่น ติดมุ้งแล้วมันนั่นยุ่งหลาย มื้ออื่นจะจัดการมัน
ไปเดิน อืม
นมแล้วบัด
แข็งแรงดีครับ
ไปทางพุ่นแล้วสิหานม มันก็ค่าตั้งแต่ถูกเขานอน <laughs> สะอ่อนเขาเด้อน่ะ
เดี๋ยวอีกสองเดือน
เห็นเห็นเด็กน้อย
อีกสองเดือนเจ้าก็มี
เห็นเด็กน้อยบ่ได้เรียกเขากันเห็นคนไล่ต่ำ
ให้เขากินนมพร้อม
<laughs> เอิ้นเขามากินนมเจ้าของทั้งพุ่นมันไปกินบ่ได้แม่ล่ะ มันไปทางบ่ได้ไปทาง
มันบ่ได้กินตอนนั้น แดงดีครับพี่น้อง มื้ออื่นสิมาอัปเดต คลิปใหม่ให้ชม รอติดตาม อี พี หน้าครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ